เราอยู่ที่นวลจันทร์เป็นสาขาแรกเลย คนเยอะมาก แล้วจะบอกว่าสิ่งที่เห็นแล้วต้องแบบสะดุดตาเลยคือรู้ป่ะแม่ตะเคียนค่ะพี่จ๊ะนับถือแม่ตะเคียนไหมนับถือนะคะแต่ที่พี่จ๊ะไม่ไป ยกแม่ตะเคียนที่วัดผู้น้อยเพราะว่าข้อห้ามคือห้ามเจ้าชู้ห้ามเจ้าชู้ แล้วก็จะมาชิมว่ารสชาติที่แบบต้นตำรับจริงๆเนี่ยอร่อยขนาดไหนเอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หิวข้าว โอ้ยเออแต่อร่อยคือเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยกลมกล่อมมากทุกคนรู้เลยทำไมคนเยอะขนาดนี้เอาลองเผ็ดมากดิ
โอ้เผ็ดมากเลยนะ
อันเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าพริกเขาเผ็ดมากเลยนะ
ทุกคนนี่นะเป็นเผ็ดมากที่เขาล่ำลือกันของปอประทีปนะคะ ถึงแล้วจ้ะปอประทีปนะคะสาขาแรกนะคะต้นกำเนิดคือจะบอกว่าด้วยส่วนตัวเป็นคนชอบกิน เอออะไรอะ วันนั้นมีเรื่องเล่าอ่ะพูดถึงรถมีเรื่องเล่าวันนั้นอีพิมพ์ค่ะคุณพิมรี่นะคะนั่งรถคันนี้มาด้วยเขาบอกเขาจะมาเจิมให้เขาก็นั่งปกติพี่จ๊ะก็ขับด้วยปกตินี่แหละวันนั้นนั่งกลับมาจากอ่างทองมากรุงเทพมาถึงหน้าบ้านแล้วก็ลงไปเปิดประตูให้พิมพ์ลงไปเปิดประตูแล้วก็จะถอยรถเข้าบ้านปะเชื่อไหมทุกคนเบรกมือเบรกมือระบบสรวนหมดเลยค่ะเออเราก็เลยไปอีพิมพ์รถกูเป็นอะไรเบรกมืออยู่ตรงไหนอีพิมพ์บอกโอ้ยอีควายเบรกมือมันก็อยู่ตรงนี้ไงนี่ทุกคนคะพิมพ์ริพายบอกว่าเบรกมืออยู่ตรงนี้ค่ะ อีควายอันนี้คือเรียกไฟค่ะ ไม่เคยไง นะคะขอเมาส์เพื่อนนิดนึงนะคะ อี พี นี้นะคะเราจะพามาดูต้นกำเนิดของปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปเคยกินปะ อ่ะเคยหลายคนพยักหน้าแล้วตอนนี้เพราะว่าเขามีหลายสาขามากนะคะทุกคนแต่วันนี้
อันนี้สาขานวลจันทร์
เราอยู่ที่นวลจันทร์เป็นสาขาแรกเลยแล้วคนมารีวิวกันเยอะมากมาค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะแต่แอบเห็นแล้วคนเยอะมากไปค่ะ อันนี้เราก็มาอยู่ในร้านแล้วดูดิ คนเยอะมากแล้วจะบอกว่าสิ่งที่เห็นแล้วต้องแบบสะดุดตาเลยคือรู้ป่ะแม่ตะเคียนค่ะเรือแม่ตะเคียนวัดพุน้อยนะคะทุกคนนะคะจังหวัดลพบุรีนะคะจะบอกว่าพี่เป๊กอ่ะก็มีอยู่ลำหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะคะการจะไปขอเรือมานะคะถ้าไปที่วัดเนี่ยจะต้องจองคิวแล้วก็ไปทำพิธีโดยที่เราจะต้องเป็นคนยกเรือ บางคนก็ยกขึ้นบางคนยกไม่ขึ้นคนที่ยกขึ้นเนี่ยแม่จะมาอยู่ด้วยแต่ข้อแม้เนี่ยมีหลายคนบอกว่าทำไมพี่จ๊ะไม่ไปขอพี่จ๊ะนับถือแม่ตะเคียนไหมนับถือนะคะแต่ที่พี่จ๊ะไม่ไป ยกแม่ตะเคียนที่วัดผู้น้อยเพราะว่าข้อห้ามคือห้ามเจ้าชู้ห้ามเจ้าชู้ เห็ดเรามันสวยสวยสวยมากนะคะก็เลยยังทำใจไม่ได้กลัวว่าแบบว่าบริหารเสน่ห์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะวุ่นวายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เราสั่งไปแล้วนะคะเราจะมารอก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมาชิมว่ารสชาติที่แบบต้นตำรับจริงๆเนี่ยอร่อยขนาดไหนเขาบอกที่เนี่ยเผ็ดมากเผ็ดแบบเผ็ดเลยอ่ะเดี๋ยวลองดิว่าเผ็ดไหม ในขณะที่เรามาถ่าย YouTube นะคะวันนี้ก็คือวันที่หกที่เราถ่ายนะคะก็มีนักข่าวโทรมาเยอะมากเรื่องการสาดเบียร์ของพี่จ๊ะตอนนั้นเนี่ยพี่จ๊ะอยู่ อาร์ เอส ด้วยนะคะคนถามว่าสาดเบียร์คืออะไรช่วงนี้นะคะศิลปินนักร้องเนี่ยชอบเจออะไรรู้ป่ะเจอแบบเวลาไปงานอะไรอย่างเงี้ยชอบเจออะไรแปลกๆอย่างน้องโจอี้ก็เจอคนเอ่อปาเงินล่าสุดพี่เอก็โดน ต่อยเลยบนเวทีนะคะ จริงๆแล้วจ้าเนี่ยก็เจอแปลกๆเยอะนะคะ แต่โชคดีหน่อยที่เราอาจจะดูเป็นคนกร้านโลก ดูเป็นคนแบบรุนแรง เวลาแฟนคลับเข้ามาก็จะมากที่สุดตอนนี้ก็คือแค่มาแบบเมาแล้วก็พูดจาอาจจะไม่ค่อยดีหน่อย ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าล่าสุดก็มีแบบว่าที่โยนน้ำแข็งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย พี่จ้ากับพี่เอมโยนน้ำแข็งขึ้นมาเกือบโดนหน้าพี่เอมเลย เออเราก็เฉย แล้วเราก็ตบไหล่เพื่อนแล้วก็บอกว่าใจเย็นๆ เพราะว่าถ้าครั้งแรกเนี่ยพี่จ๊ะบอกว่าคนเราเมามันมีมีกันได้บ้างนะคะ กระทบกระทั่งได้บ้าง เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
พี่หิวข้าว
โอ้ยนี่แขกรับเชิญ อี พี ที่แล้วนะคะมาอีกแล้วมันก็มีบ้างนะคะ ที่แบบว่าหนูไปเล่นงานแล้วล่าสุดเนี้ยโดนคนโยนน้ำแข็งมาเกือบโดนเอมแล้วไอเอมมันไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตอะนะเราก็เลยบอกว่าเอ้ยใจเย็นๆเพราะมันเป็นเรื่องปกติเพราะเขาเมาครั้งแรกไม่เป็นไรแล้วเขาก็ไม่มีอีกเราก็เลยอ๋อโอเคสรุปว่าเมานะคะ
อ๋อ
คนมาถามเรื่องสาดเบียร์เมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยกรณีพี่จ๋าก็คือพี่จ๋าไปเล่นงานที่เชียงรายนะคะ เป็นงานงานกาชาดนะคะพ่อขุนเมงรายนะคะ คนเชียงรายปกติน่ารัก แต่วันนั้นเนี่ยมีคนเมาอยู่คนหนึ่งแล้วก่อนที่เราจะขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีพี่ๆที่เล่นก่อนเราเนี่ยเขาบอกเราแล้วว่าน้องจ๊ะมีคนข้างหน้าอยู่คนหนึ่งนะเขาจะสาดเบียร์ตลอดเลยน้องจ๊ะระวังนะเราก็บอกว่าโอ้ยสบายมากเราคิดอย่างนี้ก็บอกเขาไป
เพราะเราชอบกินเบียร์
ใช่เราเขาสาดมาเราทำงี้เลยสาดมาตอนสาดอะ
<laughs> อ๋อ ได้ไหมได้หมดแก้ว
ได้สาดมาเราอะไรอะ ก่อนที่จ๊ะจะขึ้นเนี่ยแดนเซอร์จ๊ะจะมีแบบเปิดเปิดวงเนาะตอนแดนเซอร์เปิดวงเนี่ยเขาก็สาดเหมือนเขาแบบเจ้าว่าเขาพกมาเยอะนะเขาก็สาดแดนเซอร์อารมณ์เหมือน บนเวทีเลยเหมือนสงกรานต์เลยเขาอยู่ข้างหน้าแล้วก็สาดสาดสาดแดนเซอร์ก็เต้นไปแล้วก็ทำมืออย่างนี้เหมือนไม่ให้ยาเพลงแรกจะขึ้นปุ๊บ
คันหมี
คันหมี
อืมอ่าอ่า
อะไรอะ คันหูขึ้นปุ๊บตอนท่อนคางเออเราก็จะบอกเขาว่าเออไม่เล่นนะคะอย่านะคะอย่านะคะประมาณ สามสี่ รอบจนฟิวขาดฟิวเราขาดโมโหมากเขาสาดแล้วเขาไม่ยอมเลิกเลยเป็นผู้ชายแล้วก็แบบพอสาดเสร็จก็ทำหน้าแบบ เหมือนสะใจอะที่เขาสาดเราได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกน้ำเตว่าหยุดก่อนแล้วจ้าก็ดึงเบียร์กระป๋องเบียร์ของเขามา
เอามากินให้หมด
สุดๆตอนนั้นเมาอะไรอะ <laughs> ดึงมาดึงมาแล้วก็สาดใส่เขาสาดใส่เขาแล้วจ้าก็ขยับกระป๋องเบียร์แล้วก็ปาใส่เขาแล้วจ้าก็บอกว่าพี่สอหอคะมาเก็บพี่คนนี้ไปทีค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎอะเราอยู่ อาร์ เอส อะพี่ถ้าเราเจอกรณีอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะไม่เล่นได้เลยนะ
ใช่
เราสามารถลงเวทีได้เลยนะคะ
หยุดได้เลยแล้วก็
หยุดได้เลยแล้วกลับได้เลย
ลงเวที พี่เจอบ่อย
จริง
พี่เป็นคนหนึ่งที่อยู่บนเวทีแล้วเจออยู่คนเดียวน้ำแข็งก็เคยโดนมาแล้วขวดโดนมาแล้วงานใช่งานกาชาดไอสารคามพี่จำได้
เออ ปวดโดนด้วยเหรอ พี่โดนยังไง
โหหลอดไอสุดท้ายแล้วขอบคุณแฟนๆขอบคุณมากนะจังหวะพี่พี่ก้มขอบคุณแล้วก็ไปจับมือแฟนๆ
เออ เออเออ
ปุ๊บใส่กลางหลังที่กระดูกแบบ ปูดเลยจริงๆไม่รู้เชี่ยอะไร
เฮ้ยแล้วโดนได้ไงเขาตีกันเหรอ เขาตีกันหรือเขาตีเรา
มันตีเขา มันตีกูพี่เดินลงมาพี่ร้องไห้แล้วพี่อีทก็หยุดทุกอย่างมันมีเสียงเพลงเล่นดนตรีสดอยู่ใช่ไหมพี่อีทก็บอกให้หยุดดีนะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วก็เลยขอบคุณแฟนแล้วแกก็พูดไปเลยว่าทำไมต้องทำแบบนี้มาดูคอนเสิร์ตแล้วคือเรามามอบความสุขให้ทำไมมึงมาเฟี้ยงขวดทำไม
เออ จริงๆอ่ะมันมีมานานแล้ว
เราได้ไปไปหาหมอวันนั้นน่ะ
จริงๆอ่ะจะบอกว่าเหตุการณ์แปลกๆมันมีมานานแล้วแต่เมื่อก่อนเนี้ยโซเชียลไม่ได้ขนาดนี้ตอนนั้นเนี่ยย้อนไปสิบสี่ปีที่แล้วนะคะตอนที่พี่จ๊ะดังคันหูใหม่ๆเลยเนี่ยไปเล่นงานที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะคะในในคอมเมนต์ที่จะมีบอสอะมาคอมเมนต์ว่าเคยถีบถีบยันหูฉีกก็เคยมาแล้วก็เคยเมื่อก่อนนี้พี่จ๊ะจะไม่ได้ร้องยาวนะคะเพราะว่าวงเทอร์โบเนาะพี่จ๊ะจะร้องประมาณ
จริง เองเก้าอี้มานั่งนี่ก็ได้ ยกเก้าอี้มานั่ง
สามสี่ เพลงแดนเซอร์ขึ้นไปก่อนแดนเซอร์ก็บอกว่าจะมีคนนึงอ่ะด้านหน้าเขาจะจับ จะจับแดนเซอร์แดนเซอร์ก็อย่าจับนะคะเดี๋ยวมือหายมือหาย
เออ เออ
แดนเซอร์ แล้วนั่นไม่เชื่อจับปุ๊บมือหายหนูว่าหนูขึ้นไปไอ้คนนั้นอยู่อย่างเงี้ย
มาหายเป็น
เนี่ยตลกแก เนี่ยเล่าอย่างเงี้ยตลกอ่ะคือแดนเซอร์ก็บอกว่าเขาจะจับอะไรอย่างเงี้ยแดนเซอร์ก็บอกระวังนะนายเราบอกเอ้ยกูสบายมากเราขึ้นไปเขาจะจับจริงเว้ยเขาต้องหน้าต้องตาเลยเหมือนแบบสองมืออย่างเงี้ย
อื ม อืม ไม่มองหน้าเราเลยมองอย่างอันนั้นอย่างเดียว
อุ้ยมอง จะจับอย่างเดียวอ่ะเราก็บอกอย่าค่ะพี่อย่านะคะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอย่านะคะทีนี้กาดก็มายืนมายืนดูแล้วพอพี่ไผ่อ่ะเรียกกาดให้มายืนดู
เออ อืม เออ
แล้วเราต้องร้องสามเพลงจนตอนนี้เราไม่ไหวแล้วเพราะเราบอกเราอย่าอย่าอย่านะคะหนูแม่นุ่นอย่านะคะอย่านะคะไม่ไหวก็เลย
พี่ไปหลังเวทีกับหนูเลยค่ะ
อย่านะคะแล้วค่ะอย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้วทุกคนก็เลยถีบแต่ถีบอะเราใส่รองเท้าบูทไงแล้วส้นมันแหลมอะ
เออ
โดนหูถลอกไปเงี้ยป้า
อือหือ
แต่ก่อนถีบอะคือคือ
อ๋อมันเหมือนมันสุยไปอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เพราะว่ากาดอะเขามาห้ามมาห้ามคนนี้ว่าอย่าทำอย่างนี้แล้วเขาต่อยกาด
บอกแล้ว เอออ๋อ
ต่อยกาดเลยต่อยกาดปุ๊บเราก็เลยช่วยกาดไง
อืม
พี่ผูเข้าไปเลยเลือดออกตรงเนี้ยแล้วเชื่อไหมทุกคนวันนั้นจ๊ะเกือบออกจากผับไม่ได้หนูต้องไปแอบในห้องครัวเพราะว่าเขาเป็นลูกมีคนที่มีอิทธิพลคนที่มีอิทธิพล
ไม่ก่อนนะ อืมเป็น เออ เอามีอิดก็ไม่ควรทำไง
ใช่ เราก็เลยไปอยู่ไปแอบในครัวกูร้อนมากตอนนั้น <laughs> กูไม่กลัวตายนอกจากกูร้อนกูร้อนกูบอกกูบอกพี่ไผ่บอกเมื่อไหร่กูจะออกได้กูร้อนพี่ไผ่บอกอย่าเพิ่งเดี๋ยวออกไม่ได้ข้างนอกเคลียร์กันไม่ได้เพราะว่าไอ้น่าจะเอาตัวตายอ่ะแต่วันนั้นที่ออกได้ก็ออกรถปอเต็กตึงโคตรหาเลยแต่หนูไม่ได้เป็นไรนะแต่นั่นเลือดอาบแล้วแต่หนูออกรถปอเต็กตึงแล้วก็แดนเซอร์ด้วยถึงได้ออกมาได้วันนั้นนะคะ
ว้าดีตัวปะ เออ
ก็น่ากลัวมากแล้วก็ไม่รับงานจังหวัดนั้นมาประมาณสองสามปีเคยเจอที่แปลกที่สุดของแฟนคลับคืออะไร
เฮ้ย ไม่เคยนะมีแต่ดึงดึงแล้วก็จิกเคยเจอแต่แบบเนี้ยเพราะว่าพี่
อ่าปกติ ปกติ
พี่เป็นสายที่แบบว่าเป็นสายแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยพวกเอ็น
เออ เออนี่ล่าล่าสุดดึงแหวนหนูไป
เออเหรอ
แล้วแหวนหนูหายดีนะดึงกลับมาได้สามวง
เออ
เดี๋ยวนะมาเชื่ออีกแล้ว
เอา
เดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน
เออ
อันนี้เผ็ดมากไปหน่อย เผ็ดเผ็ดมาก
เผ็ดปกติอ่ะ
เผ็ดแต่เผ็ดอร่อย
อ่ะ เฮ้ยหนึ่ง
เฮ้ยมันอร่อยจริงว่ะ แต่จะจะบอกว่าปอประทีปบางสาขาไม่ใช่รสนี้นะ อันนี้อันนี้เป็นต้นตำรับเขาจะรสชาติแบบก็ไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นนะหนูหรือว่าอาจจะเป็นคนกินเผ็ดเออแต่อร่อยคือเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยกลมกล่อมมากทุกคนรู้เลยทำไมคนเยอะขนาดนี้นี่มันจะบ่ายสามแล้วนะแล้วดูกากหมูดิ เพิ่งกินมารสชาติเป็นไงเส้นเล็ก
หืม
ของพี่เส้นเล็ก
อืม
อร่อยเนอะ
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะทุกคน
จริงไม่ต้องปรุงคือมันครบรสอะทุกอย่างเลย
อันไหนเผ็ดเผ็ดสุดๆคือไหนอันนี้หรอเผ็ดสุดๆอ่ะ
ลองเผ็ดมาก
เอาลองเผ็ดมากดิ
โหเผ็ดมากเลยนะ
อันเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าพริกเขาเผ็ดมากเลยนะ
มาแล้วของพี่
ทั้งกินข้าวทั้งกินหวาน
มันมั่วดิ <laughs> เหมือนชีวิตอ่ะ <laughs> ให้ก๊อฟรีวิวบ้างเนี่ยนะจะมาฟังแบบพี่ดูกับใจอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องรีวิวจากคนกินจริงนะคะของน้องก๊อฟด้วย
อืม
แล้วมันกินหน้าอร่อยกว่ากูอีกอ่ะ
เออ
ไม่รู้มัน กินหน้าอร่อยกว่ากูหรือมันหิวกว่ากูตอนเนี้ย
เผ็ดมากใช่ไหม อ่ะจะ
อร่อยแน่ ว้าว แหล
อืม
อารมณ์เหมือนนี่พริกน้ำปลาเลยเนาะถ้วยมันเล็กๆด้วยอ่ะ
เออเออเออใช่
โอ้ย
หืม
มันเหมือนมันอิ่มไอติมอ่ะ <laughs> ทุกคนนี่นะเป็นเผ็ดมากที่เขาล่ำลือกันของปอประทีปนะคะ
เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดจริง
แต่อร่อยเลยอร่อยเลยทุกคน อืมอร่อยมาก
อร่อยจริงเนี่ย
พี่จาชอบแบบเผ็ดมากหรือว่าธรรมดาก็ไหว
ถ้าชอบนะชอบเผ็ดมาก
โอ้โห
มันไม่ต้องเติมอ่ะแล้วมันเผ็ดจริงๆเลยอ่ะถือว่าวันนี้เรามาเปิดประสบการณ์กินต้นตำรับของปอประทีปนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็เรามีภาพให้ดูอยู่แล้วนะคะที่เป็นบรรยากาศแล้วก็ตอนเขาทำอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะก็สามารถมากินได้นะคะแล้วก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเริ่มกินได้แล้วนะคะแล้วก็ปิดห้าโมงเย็นนะคะสาขานวลจันทร์นะคะอันนี้เป็นต้นตำรับของปอประทีปค่ะนะคะวันนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเข้ามาดูนะคะอยากให้พี่จ๊ะไปทำอะไรที่ไหนหรือว่าพี่จ๊ะลงไปกินร้านนี้เสียอร่อยนะก็แนะนำกันมาได้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะฝากกด
น่ารักดี ปอประทีป
subscribe กดกระดิ่งให้พี่จ๊ะด้วยแล้วก็กดแชร์คลิปให้พี่จ๊ะด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะติดตาม YouTube
ลูลูลาล่า Official จ้า
ใช่แล้วก็มี TikTok ด้วยเสื้อผ้านี่นี่
TikTok ลูลู
นี่เสื้อที่พี่จ๊ะใส่
ลูลูลิส ใช่สวยมากดาร์นะจ๊ะเออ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 ก็สวยนะเนี่ยชาติลายนี้สวยอืมแล้วนะ Everything happen
คุณเนี่ยอันนี้เป็นเสื้อจากร้านพี่ลู่นะคะ เป็นแบรนด์แท้นะคะ มือสองที่รัก อันนี้ก็สองร้อย สามร้อยขายอยู่แค่นี้นะคะ ขายเอาสังคมนะคะ สามารถไปที่ TikTok พี่ลู่ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลย TikTok พี่ลู่ก็คือลูลู
ลูลู
ขีด
ลิปซีดวง
ลิซซี่ดวงนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะคะที่รักค่ะ
อืม
วันนี้ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นแขกรับเชิญสอง อี พี เลย
อี พีหน้าหนูไปไหนพี่จำ
ไปเยอะ
ไปหูขอไปด้วยนะเธอ
ทุกคนครับ บ๊ายบายค่ะทุกคน